สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบล ดั้มซิ่งทางด้านยูทูบหลักกระทั่งเพจครับกลับผมใจเอกหนุ่มผู้ทอนคนบอกคนจ่าครับพี่น้องขออยากรายงานตัวกับพี่กับน้องครับ ย่ำคำย่ำแรงครับพี่น้อง สิบเจ็ดนาฬิกากับอีกสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับ เมื่อนี้วันที่หนึ่งมือหวยออกครับเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรัก ทักทายพี่น้องเด้อนะครับ อยู่กับรถขุดซานี่เฮาคือเก่านะครับ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี นะครับ Super เอ ซี อี คันนี้ของโชคพ่วงทรัพย์ครับเสียวัดครับพี่น้อง ยังอยู่ด้วยกันกับงานของ เจ้านายเพิ่นนะครับ <laughs> เอามากันไปกับงานขุดลอกครับพี่น้อง งานขุดลอกนะครับ กับเสียวัดแล้วก็มือนี้มิแต่ซานี่ครับพูนทั้งพุ่นกับซานี่รถผมอยู่ทั้งพุ่นนะครับพี่น้อง รถผมอยู่ทั้งไกลๆพุ่นละนะครับ อันนี้คืองานลอก ลอกห้วยนะครับลอกห้วย มาซอยเจ้านายเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดงานนะครับพี่น้องเอา ว่ากันไปผู้ใดหมาเนี่ยเนาะมื้อนี้นะครับวันที่หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ออกหยังก็แน่ตี <laughs> สามศูนย์บ่ตีเอา สามศูนย์ครับศูนย์แปดนะครับจัดไปครับพี่น้อง สามศูนย์นะครับก็สามศูนย์แปดเอาจัดไปพี่น้องจัดไปนะครับผู้ที่มันก็ดินดีน้ำเด้อนะครับ ผู้ที่โชคที่มันก็ดินดีน้ำนะครับ สำหรับทางพี่เสียวัดกับผ้าสู่ผ้าส้นคือเก่านะครับ กับทีมงานนะครับสามซานี่ครับอยู่กับ รถขวดซานี่เหมือนเดิมนะครับเมื่อนี้โกเบหายไปนะครับโกเบ ย้ายเพชรโคกน้องหน้านะครับบ่ได้อยู่ซอย บ่ว่าสิเป็นเสียมนเสียพ้นนะครับแต่ว่าทีมงานเรานะครับซานี่ ของเสียวัดนะครับโชคพวงทรัพย์ แล้วก็ห้องกลับผมใจหนุ่มพุทธยั่งสู่นะครับสำหรับงานห่วยนะครับ แล้วก็เสียน้อยด้วยนะครับเอา ว่ากันไปพี่น้องนี่ละประมาณนี้ละการสิเฮ็ด ลอกจากห้วยเก่านะครับตะกี้มันสิมี ไม้หลายนะครับต้นไม้หลายแต่ว่าตอนนี้เขาเคลียร์ลิงแล้วเรียบร้อยนะครับ กำลังทำการเก็บ รถแมคโครอยู่สามคัน มีแต่ซานี่เบิดพี่น้อง ตอนนี้ซานี่ก็คลองตลาดนะครับ หลายแห่ง แม่นบ่วะฮะ
ซานี่ระบาด
ซานี่ระบาดคล้ายๆคล้ายๆโควิดอยู่วะ <laughs> อ้าวนะครับนี่อยู่กับอยู่กับพ่อเย็นนะครับอยู่กับพ่อเย็นนะครับทีมงานเสียน้อยนะครับเสียก็เสียน้อยแมคโครซิ่งนะครับ ยังอยู่คือเก่า ยังสู่ต่อไป ยังสู่ต่อไปเนาะอืม ทีมงาน อ่าเรื่องของเรื่องที่ มันมีการถอยกับ ย่าน งานมันบานนะครับเพราะว่างานนี้เรารับราคามาก็ไม่แพงนะครับเอาจริงๆกับ งานก็บ่แพงดอกนะครับเจ้านายให้ก็ต้องเฮ็ดนะครับ ก็คือนายเพิ่นให้งานมาเฮ็ดบ่ราคาซ้ำนี่นะครับพี่น้อง แต่ว่าเราก็เอาดูแล้วมันก็ สิลุบบ่หรือบ่ลุบขันบ่ลุบก็เฮ็ดต่อไปจังซี่นะครับ อันนี้ผมก็ดูแล้วว่ามันน่าจะโอเคอยู่ อันนี้เสียวัดครับเองครับนี่ ควร เร็วมันยังครับ กับเจ้าซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี Super เอ ซี อี นะครับตัวนี้ขีดสิบ อันนี้งานอยู่ที่ หัวตะพานนะครับบัน บันคำพระครับ บ้านคำพระ ตำบลคำพระนี่แหละ อ่าอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับพี่น้อง เอา ฮะ มันกินสองบ้านเนี่ย กินสองบ้านบันกุดซ้วยกับบันคำพระ สองบ้านเลยฝั่งนี้ เอาเลยครับเดี๋ยวจะพายางไปเบิ่งอาจารย์ยอดบัดนี้อาจารย์ยอดอยู่ทั้งพุ่นนะครับพี่น้องเอา อีกหนึ่งขั้นครับพี่น้องอีกหนึ่งขั้นฟังทั้งนี้นะครับสำหรับเจ้าซานี่ เอส วาย สองศูนย์ห้า ซี ขีดเก้านะครับของผมเอง ท่านนี้ อาจารย์ยอดเพชรครับ กำลังทำการตัก กำลังทำการลอก จากห้วยเก้าๆนะครับพี่น้องเฮ็ดออกมาแล้วเดี๋ยวสีงาม ตะกี้นี่มองนี้อ่าน้ำมันก็จะมีแค่นั้นนะครับ น้ำมีแค่ตามพี่น้องแน่เห็นน่ะล่ะ นิดหน่อยนะครับพี่น้อง ห้วยก็แคบนะครับตอนนี้เขาขยายปากออกมา เป็น มีงบมาให้นะครับจัดไปนะครับพี่น้อง ผลประโยชน์เพื่อประชาชนบ้านเฮา นะครับสำหรับพี่น้อง บ้านคำพระบ้านกุดซ้วย หลายบ้านครับสองบ้านสามบ้านอยู่นี่ อันนี้ก็เจ้าซานี่นะครับสามขั้นเด้สู่น้ำกันนะครับ อันนี้เป็นคันของผมเองนะครับคันของกระผมเองใจหนุ่มท่อนนะครับ เอส วาย สองศูนย์ห้า สี่ ขีดเก้านะครับ ยังเหตุงานยังสู่ยังส้นคือเก่า วันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่ง <laughs> ก็ตามที่บอกครับพี่น้องเอ้า มีคน ดีใจแล้วก็มีคนเสียใจครับ สำหรับวันนี้ เป็นยังคือมีคนเสียใจที่ซื้อเลขบ่ถือครับ คน ดีใจก็ซื้อเลขถือเอ้าดีใจน้ำเด้อนะครับพี่น้องผู้ที่ถือลอตเตอรี่ก็อย่าลืมเด้อเฮาพี่น้องกันครับ <laughs> ว่าเล่นว่าหัวครับพี่น้องว่าเล่นว่าหัวจะซื้อดอกนะครับกระผมใจหนุ่มทอนนะครับฝากพี่น้องกดติดตามให้น้ำเนยในช่องอุบลดั้มพ์ซิ่งครับ ตอนนี้เดินทางไกลทินครับจากอุบลราชธานีตอนนี้มาขุดห้วยอยู่ที่อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับพี่น้อง ก็จัดไปนะครับ จัดไปสำหรับงานของเจ้านายเพิ่นนะครับ ตามที่บอกนะครับ <laughs> เอา ก็ ยังสู้นะครับเสียวัดแล้วก็ผมนะครับแล้วก็เสียน้อยยังเห็นที่เก่าพูดรถเสียน้อยอยู่ทั้งพุ่นนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งรถเสียน้อย ใครขับ ซื้อเดี๋ยวไปถามมึงคนขับก่อนผมจำไม่ได้ปะ อ่าคนขับเพิ่นเปลี่ยนไม่เรื่อยๆนะครับ คนขับผู้นี้มาใหม่เป็นยังไงนะครับเอาว่ากันไปสำหรับเจ้าซานี่เราก็ทำงานมา คันนี้อยู่กับผมมาสองปีครับพี่น้อง ความเร็วพอใส่ได้บ่พี่น้องว่า นะครับความเร็วก็ยัง น่าจะยังได้อยู่นะครับสำหรับทีมงานหอจกเกียรติเจริญทรัพย์การโยธาครับโดยอาจารย์ยอดเพชรครับพี่น้อง อยู่ร่วมกันมานี่ โอ้ ใกล้จะเดือนหนึ่งแล้วนะครับ อาจารย์ยอดมาอยู่ กับผมประมาณสักวันที่เก้าวันที่สิบนี่แหละผมจำไม่ได้นะ <laughs> เขียนไว้อยู่นะครับในสมุดนะครับแต่ว่าตอนนี้จำไม่ได้เอา ก็สู้กันไปนะครับฝึกประสบการณ์ครับงานโครงการก็ต้องเป๊ะเป๊ะตาม แบบตามแผนครับ ต้องทำให้ได้ตามแบบนะครับ มันก็จะบ่มีปัญหานะครับสำหรับงานสำหรับการ อันนี้คือซานี่นะครับตอนนี้ก็ โอ้ผู้ใดก็ซื้อผู้ใดก็ซื้อนะครับซานี่ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับผมที่ใช้นะครับผู้ที่ เป็น เอฟ ซี ของโกเบผู้ที่เป็น เอฟ ซี ของอย่างอื่นกะ กะแล้วแต่ผู้มักนะครับพี่น้องเนาะแต่สิว่าจังไดนะครับเอา ว่ากันไป เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งรถเสียหน่อยครับ คันที่บอกว่าจะขายนะครับคันที่บอกว่าจะขายเดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะครับฝั่งโน้นนะครับ นี่คือคันที่บอกว่าจะขายนะครับพี่น้อง บอกว่าจะขายดาว ตามที่ผมได้ เอาลงให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับ เอาลงให้ได้ดูนะครับ ซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี ซูเปอร์ ซี อี ครับ รถคันนี้เพิ่งผ่อนมาได้แปดเดือนนะครับ เสียไหมว่าอยากขาย <laughs> อ้าวผู้ใด ผู้ใดสนใจครับพี่น้อง โทรติดต่อสอบถามใจหนุ่มท่อนครับ ศูนย์ แปด หก สาม เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่งครับพี่น้อง เบอร์โทรศัพท์ใจหนุ่มท่อนครับ ก็ ยังสู้งานอยู่นะครับ เสร็จงานนี้ก็มาเอาไปรถ เสร็จงานนี้ก็มาเอาไปรถนะครับ ห่วยประมาณจักสองกิโลนี่แหละสองกิโลกว่านะครับพี่น้อง รถยังใช้งานปกติดีทุกอย่างนะครับความเร็วความ ความแรง ก็ยังมีนะครับมีตลอดนะครับดีตลอดไม่เคยเป็นอะไรเลยเนาะ เอา สาเหตุที่ขายนะครับสาเหตุที่ขายที่ผมบอกตามพี่น้องกันละ ตามคลิปที่ที่แล้วนะครับ รถคันนี้ซื้อมา หุ้นกัน <laughs> สองคนนะครับ ระหว่างอ้ายกับน้องนะครับ ก็อาจสิมี ปัญหานิดๆหน่อยๆนะครับก็เลยอยากขาย เอาผู้ใดสนใจโทรมาเด้อนะครับสำหรับเจ้าซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า สี่ Super เอ ซี อี นะครับ ขายให้มัน ไปพี่น้องผู้ใดได้ไปก็ถือว่าคุ้มครับพี่น้องครับตัวนี้เป็นตัวล่าสุด หลังๆเลยนะพี่น้องรถคันนี้เพิ่งถึง ยังไม่ถึงปีนะครับรถยังไม่ถึงปี ชั่วโมงการทำงานแค่พันหน่อยๆนะครับ เบิ่งความเร็วนะครับ สามคันที่อยู่ด้วยกันมีแต่ซานี่หมดเลย ดูความเร็วความแรงยังได้นะ เสียงสลักก็อาจจะมีนิดหน่อยนะครับรถหนึ่งปีเนี่ยมัน มันมีสึกอยู่แล้วล่ะ เรื่องของเรื่องก็เพราะว่า เจอหินดานเนี่ยนะครับพี่น้อง เจอหินแม่ล่างเนี่ย มันก็ต้องมีหลวมเนี่ยแหละนะครับคนละคนก็บอกว่าโอ้ซานี่ใจเอกซานี่ สลักบุ้งกีหลวมเร็ว สลักบุ้งกี เอาจริงถ่ายคิดว่า เอาสลักบุ้งกีเป็นตัว เป็นตัวตัดสินนะครับ ผมว่ามัน ถ้าสำหรับผมนะ สลักบุ้งกีมันเฮ็ดกะ หมดอยู่ในราคาเฮ็ดเปลี่ยนบูทเป็นอย่างนี้ ไม่ถึงหมื่นนะหมื่นเฮ็ด เฮ็ดทุกปีก็ได้จังซี่นะ สำหรับผมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เฮ็ดทุกปีก็ได้หมื่น อ๋อปีละหมื่นหาไป เฮ็ดไปเลยนะครับ แบบเอาฟิตเปี้ยฟิตเปี้ยตลอดนะ <laughs> แต่ว่าสร้างบ้านผมก็บ่ได้เอาแพงมาไหนนะครับพี่น้อง ก็น่าจะทำได้อยู่นะครับทำได้ปีละครั้งก็ได้นะครับเบิดฤดูการดูแลรักษา แต่ว่าราคารถมันถูกกว่าไง ราคามันราคารถมันถูกกว่าหลายแสนนะครับ เพราะว่า ทุกค่ายทุกบริษัทก็ มาลดราคาลงแข่งนะครับแข่งซานี่ แต่ว่า เปรียบเทียบปอนต่อปอนในความคุ้มค่าผมก็ยังยังคุ้มค่านะนะครับ กับบอลมาเชียดอกละว่านะครับบอลมาเชียซานี่ดอกนะครับพี่น้อง แต่ว่าคือเจ้าของเจ้าของได้ไส้นะเอาผู้ใดสนใจนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามนะครับใจหนุ่มทอนนะครับ เบอร์โทรศัพท์ตามที่บอกนะครับศูนย์แปดหกสามเก้าสองหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งครับพี่น้องครับศูนย์แปดหกสามเก้าสองหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งนะครับคันนี้รถเสียน้อยครับ ผมจำเบอร์โทรเสียน้อยบ่ได้นะครับจังโทรมาถามผมแล้วผมจะเบอร์เสียน้อยให้นะครับ <laughs> โอ้ ต้องไปเปิดเบิ้งในโทรศัพท์ครับพี่น้องเอาว่ากันไปเด้อนะครับ เสร็จงานนี่บุละนะครับจังสิปล่อยให้ดิ <laughs> รถยังใช้ดีนะครับรถยังใช้ดีอยู่นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งในช่องอุบลดั้มพ์ซิ่งเด้อฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปให้น้ำเนียนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้สำหรับงานลอกห้วยอยู่ อำนาจเจริญนะครับอำเภอหัวตะพานกาเสียมลาพระจากพี่น้องไว้แค่เพียงสำนีนะครับโชคดีไม่ใช่มีเงินใส่หลายๆนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับผม